สำหรับวันนี้ ก็จะได้ แนะนำท่านทั้งหลาย ในด้านราคะจริตต่อ แต่ว่า ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะฟังคำแนะนำ ก็พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกอันนี้เราทิ้งไม่ได้ การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็ตั้งใจฟังโดยเฉพาะ เป็นการป้องกันความฟุ้งซ่านของจิต แต่ว่าถ้าทำสองอย่างพร้อมกันไม่สะดวก ถ้าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วย แล้วก็ตั้งใจฟังด้วย คิดตามไปด้วยถ้าไม่ถนัดหรือว่าลำบาก ก็เปลี่ยนจากใช้ลมให้ใจเข้าออกมารับฟังเฉยๆแล้วก็คิดตามไป อย่างนี้สุดแล้วแต่อารมณ์จิตจะสบาย ที่ไม่เป็นการบังคับเพราะการเจริญกรรมฐานที่ไม่เป็นการบังคับเพราะการเจริญกรรมฐานต้องการอย่างเดียวให้อารมณ์จิตมีความสุข นี่สำหรับราคะจริต เมื่อคืนนี้ก็พูดกันมาแล้วแต่วันนี้ก็จะขอพูดต่อ การแก้ราคะจริตเราต้องการทำจิตให้เข้าใจตามความเป็นจริง เพราะว่าจิตมีความหลงอยู่ตลอดเวลา เข้าใจว่าร่างกายของคนสวย ร่างกายของสัตว์สวย สรรพวัตถุทั้งหลายสวย นี่ความจริงอารมณ์จิตอย่างนี้เป็นอารมณ์จิตที่ประกอบไปด้วยความโง่ โง่ตรงไหน โง่ตรงที่ไม่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริง ดังนั้นการเจริญพระกรรมฐานในด้านสมถภาวนาก็ดี วิปัสสนาภาวนาก็ดี องค์สมเด็จพระชินสีห์มีความต้องการ ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความเข้าใจตามความเป็นจริง ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจตามความเป็นจริงแล้วอารมณ์จิตก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าสิ่งที่มันไม่สวยเราเข้าใจว่าสวยมันก็มีการความทุกข์ปรากฏ อันดับแรกเราเข้าใจว่ามีความสวยสดงดงาม แต่เมื่อเนื้อแท้จริงๆเข้าไปหาความสวยไม่ได้ความสวยต้องสลายลง เพราะว่าร่างกายก็ดีของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีของสรรพวัตถุก็ดี เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการร่วงโรยไปตามเวลาการที่เคลื่อนไป ในที่สุดก็สลายตัว เห็นถ้าอารมณ์จิตของเราเข้าไปยึดว่ามันมีความสวยสดงดงามเมื่อความทรุดโทรมมันเข้ามาถึง ความเศร้าสลดใจก็จะปรากฏขึ้น โดยคิดว่าสิ่งที่เรามีความปรารถนามันไม่สมหวัง ในเมื่อเราได้เข้ามาแล้วทำยังไงก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ต้องมีแต่อารมณ์แห่งความเป็นทุกข์ นี่ทุกข์เพราะการทรุดโทรมของขันธ์ห้าคือร่างกาย แต่ทุกข์ใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราจะพบกับสิ่งที่สกปรกโสโครก ในร่างกายนี่เรามองไม่เห็นแต่ว่าความจริงสิ่งนี้มันเห็นได้แต่เราไม่พยายามมอง ในสภาวะคือภายในของร่างกายนี่มันมีอุจจาระปัสสาวะ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายเป็นต้น และเหงื่อใครก็ตามที่มันหลั่งไหลออกจากมาจากร่างกายมันเป็นของจริงที่เต็มไปด้วยความสกปรก แต่จิตที่ประกอบด้วยโมหะคือความหลงหลงเข้าใจว่าร่างกายสวยสดงดงาม มันไม่ยอมคิดตามนั้นไม่ยอมรับนับถือไม่ยอมเชื่อยังฝืนคิดว่าร่างกายเป็นของสะอาดอยู่เรื่อยไป นี่อารมณ์จิตอย่างนี้ไม่ประสบกับสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาที่เราคิดว่าสะอาด แต่มันกลายมาสกปรกทีหลังเราก็มีความเศร้าสลดใจว่าความปรารถนาของเราไม่เป็นไปตามนั้น มันก็มีอารมณ์เป็นทุกข์เข้าในเรื่องของอริยสัจ แต่เรื่องของอริยสัจจะงดไว้ ต่อจากนี้ไปก็จะนำตัวบุคคล ที่ใช้อารมณ์ในด้านอสุภสัญญาและอสุภกรรมฐาน เข้าประหัตประหารราคะจริต ในพอแต่ว่าผลไม่สมบูรณ์แบบ มีผลเล็กน้อยในขณะที่ปฏิบัติ หรือว่าทำจิตก็กำหนดเรื่องรู้นี้ชั่วขณะหนึ่ง ผลแห่งการที่เพิ่งได้รับในชาตินั้นไม่ถึงนิพพาน แต่ว่าตายไปแล้วไปสู่สวรรค์ ลงจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธเจ้าฟังเทศเรื่องเดียวไปเข้าถึงอรหัตผล นี่ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติพึงเข้าใจผลแห่งการทำลายราคะจริต ถึงแม้ว่าจิตของเราจะไม่เข้าถึงเด็ดขาดปัจจัยที่เราจะพึงได้ก็คือเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ แล้วตายจากพ้นจากความเป็นเทวดามาเกิดเป็นคน ได้สดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลเป็นพระอรหันต์ ก็รู้สึกว่าจะมีผลใหญ่ เป็นการจำกัดเวลาการเกิดของเราให้สั้นเข้า ท่านผู้นี้ก็คือท่านพระยศ ตามที่เราเคยฟังพระสูตรกันมาแล้ว แต่เรื่องนี้เมื่อบวกกันเข้าได้ก็ขอนำมาเล่าเป็นตัวอย่าง สำหรับพระยศนี้เมื่อสมัยชาติก่อนเคยเป็นคนถือว่าเป็นสัปเหร่อสาธารณะ เรียกว่าเป็นนักบุญที่ประกอบด้วยความเมตตาปราณี สงเคราะห์คนจนด้วยการเผาศพ คือว่าเป็นสัปเหร่อที่ไม่มีราคา ถ้าศพใดเขายากจนเข็นใจไม่สามารถจะจ้างสัปเหร่อได้หรือว่าสัปเหร่อคนใดเขามีรังเกียจเขารังเกียจ คณะของท่านพระยศรวมด้วยกัน55คน ก็ช่วยกันตัดใจการฌาปนกิจศพนั้นเป็นสาธารณะ ที่ว่าไม่คิดเงินไม่คิดทอง ทำให้ฟรีด้วยความเต็มใจ นี่ผลในอันดับแรกของพระยศก็คือมีความเมตตากรุณาทั้งสองประการ ฟังไว้แล้วก็จำปฏิปทาของท่านไว้ด้วย ว่าคณะของท่านทั้ง55คนนี้มีจิตเมตตาเป็นเบื้องแรกคือรักคนจน สำหรับการที่สองมีความกรุณามีความสงสารคนจน แต่คนจนคนใดถึงกับความตายขึ้นมายากลำบากกับการฌาปนกิจคือการเผาศพท่านจัดให้ โดยไม่คิดค่าจ้างรางวัลและทำด้วยความเต็มใจ นี่อันดับจิตอันดับแรกของท่านจงอย่าลืมทำใจเหมือนท่าน ให้มีเมตตาเป็นปกติคือความรักในบุคคลทั้งหลาย กรุณาในบุคคลทั้งหลายท่านทรงอยู่นี่เป็นพื้นฐานเดิม แล้วต่อมาวันหนึ่งปรากฏว่ามีศพสตรีตั้งครรภ์ด้วยลอยน้ำมา ศพขึ้นอืดมีชาวประชาชาวบ้านทั้งหลายไปแจ้งให้ทราบ คณะของท่านทั้ง55คนก็พร้อมใจกันไปทำฌาปนกิจ นำซากศพสตรีผู้นั้นขึ้นเชิงตะกอนเผา หาฟืนมาใส่เข้าเห็นว่าเท่านี้พอเคยเผามาแล้วมากมาย เมื่อไฟติดดีแล้วก็กลับบ้านกำลังมารับทานอาหารอยู่ ปรากฏว่ามีชาวบ้านเขามาบอกว่าเวลานี้ไฟโซหมดแล้ว แต่ว่าศพที่เผาไม่ไหม้ เป็นเพียงเกรียมผิวหนังไปบ้างเท่านั้น ท่านมีความสงสัยจึงกลับไปดู เห็นความจริงตามนั้นเพราะว่าศพคนตั้งครรภ์ แล้วก็ลอยน้ำมาอิ่มไปด้วยน้ำใช้ฟืนเท่าปกติมันจึงไม่ไหม้ ท่านจึงได้มาพิจารณาว่าทำยังไงให้ศพไหม้ง่าย จึงได้เอาไม้แหลมมา ฟันฝานปากเป็นปากเป็ดปากฉลาม ทิ่มแทงลงไปที่กายของศพนั้น น้ำมันก็ไหลลงมา ที่น้ำไหลลงมาแล้วน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันนองอยู่ในร่างกายก็ไหลลงมาด้วย ท่านก็ยืนพิจารณาศพร่างของสตรี เมื่อสตรีคนนี้ท่วงทีในขณะที่มีชีวิตก็คงจะมีความสวยสดงดงามตามสมควร คงมีลักษณะครบอาการ32แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาพอจะไปวัดไปวาได้เป็นอย่างน้อย มิฉะนั้นเธอก็คงจะไม่มีสามี คงไม่มีคนต้องการ แต่ถ้าว่าเวลานี้ร่างกายของนงครานเต็มไปด้วยความเหม็นประกอบไปด้วยสิ่งโสโครก ถ้าสิ่งที่หลั่งไหลมาจากร่างกายเวลานี้ก็เป็นของน่าเกลียดทุกอย่างไม่มีอะไรน่ารัก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ไหลลงมา มองแล้วเป็นของสกปรกทั้งหมด แล้วก็เหม็นกลิ่นคลุ้งเกือบจะทนไม่ไหว ท่านพิจารณาว่าร่างกายของคนนี้มันมีความสกปรก นี้น่าเกลียดอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นที่น่ารัก ในขณะเดียวกันก็น้อมจิตไปถึงร่างกายของตนและร่างกายของบุคคลอื่น ท่านก็คิดว่าสภาวะร่างกายของเราก็ดีของชาวบ้านทั้งหมดก็ดีมีสภาพเหมือนกันหมด ก็เกิดอารมณ์สลดจิตขึ้นมาท่านเรียกว่านิพพิทาญาณ มีความรู้สึกรังเกียจร่างกายตนและร่างกายบุคคลอื่น ว่าเรานี่มีความโง่มาสิ้นนานคิดว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมีความสวยสดงดงาม แต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายของคนในสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกอย่างนี้ ความเบื่อหน่ายในร่างกายของตนและเบื่อหน่ายในร่างกายของบุคคลอื่นก็ปรากฏขึ้นแก่จิต แล้วท่านยังได้บอกกับเพื่อนทั้งหมดและบรรดาบิดามารดาภรรยาทั้งหมดมาช่วยกันดูซากศพ แล้วก็พากันใคร่ครวญพิจารณารำพึงรำพันกันว่าร่างกายของคนนี้น่ารังเกียจหนอ ร่างกายของคนเต็มไปด้วยความโสโครก ร่างกายของคนไม่มีอะไรที่จะเป็นที่น่ารัก ความเศร้าสลดใจก็มาถึงท่านทั้งหมดทั้งพร้อมด้วยกันนะ แต่แล้วท่านทั้งหลายก็พาฟืนมาใส่เมื่อน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองตกลงมาน้ำในร่างกายไหลที่ไม่อิ่มด้วยน้ำไหลมาตามสมควรก็ฟืนใส่เผาไฟแล้วก็ไหม้ไปตามปกติ อาศัยที่พระยศก็ดีบิดามารดาก็ดีภรรยาก็ดีเพื่อนทั้งหมดก็ดี พิจารณากายคนหญิงคนนี้ จนกระทั่งเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย แต่ว่ากำลังใจของท่านจะทรงอารมณ์ไว้เป็นฌานสมาบัติเป็นปกติก็หาไม่ ความเศร้าสลดใจความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเห็นเป็นของโสโครกเข้าจุดถึงสูงสุดในอันดับนั้น ต่อมาอารมณ์ก็คลายบ้างทรงขึ้นมาบ้างเป็นปกติสลับกันไป บางคราวก็เผลอไผลว่าร่างกายของคนสวย บางขณะก็ปรากฏก็จิตภาพนั้นติดใจขึ้นมาก็มีความรังเกียจ สลับกันไปอยู่อย่างนี้ไม่ถึงกับทรงฌาน ด้วยอาศัยเมตตาและกรุณาทั้งสองประการพร้อมได้อสุภกรรมฐานได้เห็นเป็นปัจจัย ท่านตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาบนชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก การที่ไปเกิดเป็นเทวดาได้นี่ก็เพราะอาศัยมีเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ เป็นปัจจัยเป็นเครื่องนำ มาเสวยความสุขในทิพสมบัติพอสมควร ถึงกาลสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงลงมาอุบัติในโลก ท่านพระยศพร้อมด้วยบิดามารดาภรรยาและมิตรสหาย จะใช้แต่ถ้าว่าการลงมาย่อมไม่พร้อมกัน แต่ลงมาในการเดียวกันบิดาลงบรรดาลงมาก่อน คณะของท่านก็ตามลงมาทีหลังจากสวรรค์มาเกิดในเมืองสาวัตถี ท่านมาเป็นลูกมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก บิดามารดาบำรุงบำเรอ ให้ความสุขได้ปลูกบ้านอยู่สามหลังตามภาษาบาลีเรียกปราสาทคือบ้าน บ้านสำหรับฤดูหนาวบ้านสำหรับฤดูร้อนบ้านสำหรับฤดูฝน แล้วก็บำรุงบำเรอไปด้วยสตรี มีสตรีฟ้อนขับประโคมเป็นประจำเพราะเป็นลูกมหาเศรษฐี ท่านก็มีความเพลิดเพลินไปด้วยความสุขในกามสุขสุขในทรัพย์สินสุขในกามารมณ์ มีความเพลิดเพลินตามประสาคนหนุ่ม แล้วต่อมาในวันหนึ่ง ท่านนอนตื่นขึ้นตอนดึก ค่อนจะถึงใกล้รุ่ง มองเห็นบรรดาสตรีทั้งหลายพวกนักบรรเลงและนักขับประโคม นอนกันกลาดเกลื่อน บางคนก็น้ำลายไหลบ้าง บางคนก็นอนแต่แข้งซ้ายแต่แข้งขวากายหน้ากายหลังกันตามเรื่องตามราว แต่ว่าในวันก่อนๆท่านเห็นภาพนี้เป็นภาพที่น่ารัก แต่วันนั้นด้วยอำนาจกุศลจิต ที่ท่าน ทำกิจที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพสตรีคนนั้นเป็นสำคัญ เป็นกุศลใหญ่เข้ามาดลใจเข้ามาถึงตัว เข้ามาจับรวบรวมมารวมอยู่ที่กำลังใจ ท่านมองคนทุกคนแม้แต่ปัญญาที่รักของท่าน และบรรดาสาวสันกันนันกำนันในทั้งหมด นักขับประโคมทั้งหมดที่คัดมาแล้วบิดามารดาคัดมาแล้วว่าสวยสดงดงาม มองเห็นแล้วเป็นซากศพไปหมด นี่เพราะอะไรเพราะบุญเก่าเข้ามาถึง อำนาจนิพพิทาญาณเดิมที่ฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยคิดว่าผลมันเป็นอย่างนี้ที่เราเจริญถึงแม้ว่า ไม่ถึงกับทรงฌานสมาบัติ ท่านมาพิจารณาและเกิดความรังเกียจว่าที่นี่เกลื่อนกลนไปด้วยผู้คนเป็นที่น่ารังเกียจ ที่นี่เต็มไปด้วยความวุ่นวายไอ้เครื่องขับประโคมทั้งหลายการบำรุงบำเรอด้วยสตรีทั้งหลายที่แรกชอบ วันนั้นไม่มีกำลังใจพอใจเลยเกิดการรังเกียจทั้งหมด เห็นว่าเป็นที่ไม่น่าพอใจไม่น่าอยู่เป็นที่น่ารังเกียจท่านจึงเดินออกจากบ้าน สวมรองเท้าใส่หมวก เดินทางออกไปออกจากบ้านตั้งใจจะไปไหนหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ ปากก็ร้องไปว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอพูดอย่างนี้เรื่อยไปคงไม่ถึงกับตะโกน คงเปล่งวาจาพอเบาๆเพราะอาศัยความกลุ้มใจหนักใจมันมากขึ้น ก็ต้องเปล่งออกมาทางวาจา ในขณะนั้นพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว โปรดปัญญวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า และบรรดาพระทั้งหลาย อีกประมาณ30รูปเป็นพระอรหันต์แล้วส่งไปประกาศศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ไม่ใกล้ทางที่พระยศจะเดินไป ขณะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรกำลังทรงจงกรมอยู่ เข้าใจว่าองค์สมเด็จพระบรมครูรู้วาระน้ำจิตของพระยศจะได้เป็นอรหันต์ พร้อมทั้งบิดามารดาภรรยาและเพื่อนอีก55คน เมื่อขณะที่พระยศเดินไปใกล้องค์สมเด็จพระทศพล เปล่งวาจาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ายัสสะ ยัสสะหรือว่ายศภาษาบาลีเขาเรียกยัสสะท่านรู้จักชื่อด้วย ทั้งที่ไม่เคยเห็นกันด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่ายัสสะเธอยังเข้ามานี่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจงฟังธรรมเราจะแสดงธรรม มีการเทศน์ของพระพุทธเจ้าดูว่าจะง่ายนักแต่ความจริงก็ต้องอาศัยมีเหตุมีผล ถ้าบุคคลผู้นั้นมีจะไม่ได้มรรคผลท่านก็เทศยาก ถ้าเป็นคนที่เทศแล้วไม่มีผลเลยท่านก็ไม่เทศให้ใครฟัง เมื่อพระยศเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้าแสดงอนุปุพพิกถาจบ ก็ปรากฏว่าท่านได้บรรลุพระโสดาบัน โสดาปัตติผล ตอนเช้าตื่นขึ้นบิดามารดาภรรยาตื่นขึ้นไม่เห็นพระยศ มารดากับภรรยาร้องไห้หนัก คิดว่ามันจะมีอันตราย ท่านบิดาได้ใช้คนทั้งหลายให้ไปตามพระยศทุกทิศทุกทาง ตัวท่านบิดาเองก็ออกตามด้วย เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ตัวท่านบิดาเดินไปทางเดียวกับพระยศ เวลานั้นปรากฏว่าเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ทรงประทับอยู่บนตอไม้ แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบันดาลด้วยอำนาจฤทธิ์ ให้คนทั้งสองคนไม่เห็นกัน เมื่อบิดาของพระยศเข้าไปใกล้องค์สมเด็จพระทรงทันเข้าไปเฝ้าถามว่าลูกชายมาทางนี้บ้างไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ามหาเศรษฐี จะพึงประสงค์ลูกบุตรในเรื่องอะไรเวลานี้ตั้งใจฟังเทศเสียก่อน นี่ดูมันว่าองค์สมเด็จพระชินวรนั้นอยากเทศเหลือเกิน ความจริงท่านอยากเทศเพราะตั้งใจมาแล้วถึงสองอาเซียสงไขกำไรแสงกลับว่าอยากจะเทศโปรดคนแต่เป็นคนที่รับ ผล เมื่อเขานั่งเรียบร้อยแล้วองค์สมเด็จพระทศพลจึงได้เทศอนุปุพพิกถา พอจบท่านพ่อเป็นพระโสดาบัน พระยศนั่งอยู่ข้างหลังพระพุทธเจ้าฟังเทศกันเดียวกันซ้ำเป็นพระอรหัตผล องค์สมเด็จพระทศพลจึงได้คลายฤทธิ์ คนสองคนเห็นกัน ท่านบิดาจึงได้บอกพระยศว่าแม่ของเจ้าร้องไห้หนักจงให้ชีวิตกับแม่ของเจ้าเถิด พระยศมองดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่า พระยศเวลานี้เป็นอรหันต์เสียแล้วไม่ควรกับความเป็นฆราวาส ท่านบิดาพอใจ จึงได้นิมนต์พระยศกับองค์สมเด็จพระจอมไตรไปฉันภัตตาหารที่บ้าน เมื่อไปฉันภัตตาหารบิดามารดา มารดาภรรยาและเพื่อนทั้งหลายได้ฟังเทศน์ถ้าเป็นก็เป็นพระโสดาบัน ต่อไปเพื่อนอีก55คนมาบวชในสำนักพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์หมด นี่จะแสดงเห็นว่าการพิจารณาอสุภสัญญา ในการทำลายราคะจริตถึงแม้ว่าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ไม่ได้มรรคผลในชาตินี้ แต่ผลของความดีก็ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ แต่มาเอิญชาติต่อไปเราไปพบองค์สมเด็จพระทรงทันหรือพระอรหันต์เข้า เทศตามจุดนี้ท่านก็จะได้บรรลุมรรคผลเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาเช่นกับพยศกับเพื่อน ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายเมื่อศึกษาในราคะจริต ที่แนะนำให้ใช้จิตเอากำหนดอสุภสัญญาเป็นสำคัญ ขอทุกท่านจงพยายามตั้งจิตให้มั่นดำรงจิตไว้เสมอว่าเราไม่พอใจความสกปรกของขันธ์ห้า เราใช้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าไม่ว่าชายหรือหญิงที่มีความหลงไหลอยู่ในขันธ์ห้าก็เต็มไปด้วยความทุกข์ หาความสุขใดๆไม่ได้เอาละสำหรับวันนี้การเวลาที่จะพูดก็หมดแล้ว ก็ของดไว้ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา